สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ ครูชื่อครูวัชเรศนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทย เรื่องคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่กำหนดนะครับ มาตรฐานท 4.1 เข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษาไทย การเปลี่ยนแปลงของภาษาและพลังของภาษา ภูมิปัญญาทางภาษาและรักษาภาษาไทยนะครับ ตัวชี้วัดนะครับท 4.1 ป 3/1 เขียนสะกดและบอกความหมายของคำนะครับ สาระการเรียนรู้คือคำพ้องนะครับ ความหมายของคำพ้องนะครับ คำพ้องหมายถึงคำที่มีรูปหรือเสียงเหมือนกัน แต่จะมีความหมายต่างกัน ซึ่งเวลาอ่านต้องอาศัยหลักการสังเกตเนื้อความของคำและคำที่อยู่ข้างเคียงนะครับ เพื่อตีความหมาย ก็คือเราต้องดูบริบทของรูปประโยคด้วยนะครับ ว่าคำนั้นจะอ่านออกเสียงอย่างไรนะครับ ตามรูปบริบทของประโยคนะ อย่างเช่น 3 ประเภทนะครับ ได้แก่ คำพ้องรูปนะ คำพ้องเสียง แล้วก็ คำพ้องความหมายนะครับคำพ้องรูปก็คือคำที่มีรูปเหมือนกันนะครับ รูปเหมือนกันแต่อ่านออกเสียงต่างกันนะ ความหมายต่างกันคำพ้องเสียงคือเสียงเหมือนกันนะครับ แต่เขียนไม่เหมือนกันนะสะกดไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็คำพ้องความหมายนะครับ มีอีกชื่อเรียกก็คือคำไวยพจน์นะครับ ก็คือคำที่มีความหมายเดียวกันนะครับ แต่ว่าเขียนต่างกันนะ วันนี้นะครับเราจะมาเรียน 2 เรื่องนะก็คือคำพ้องรูปกับคำพ้องเสียงนะครับเริ่มต้นด้วยคำพ้องรูปก่อนนะครับคำพ้องรูป เป็นคำที่เขียนเหมือนกันนะครับ แต่อ่านออกเสียงต่างกัน แล้วก็มีความหมายต่างกันนะครับมาดูตัวอย่างนะครับ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านอ่านพร้อมกันกับครูนะครับ อันแรกนะครับ เพลา ขอโทษนะครับ ขออภัยด้วยเมื่อกี้อันแรกนะครับ เพลา อ่านว่าเพลา อ่านพร้อมกันนะครับ คำที่สองเพลา อ่านว่าเพลา จะสังเกตได้ว่านะครับทั้งสองคำนี้เนี่ยเขียนเหมือนกันก็คือสระเอ พอพานลอลิงสระอานะครับ ทั้งสองคำเลย แต่ว่าความหมายเนี่ยต่างกันการอ่านเนี่ยต่างกันนะครับคำแรกอ่านว่าเพลานะแปลว่าเวลานะครับ ส่วนคำที่สองอ่านว่าเพลานะ ซึ่งแปลว่าเพลารถยนต์นะครับเพลาคือตัวที่มันอยู่ติดกับแกนล้อนะครับ เป็นตัว ใช้ในการหมุนนะครับ หมุนของรถยนต์นะเรียกว่าเพลานะครับ ถ้า รถยนต์ก็มีนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็มีนะ เพลา เกวียนก็มีนะครับ อันนี้นะครับคือคำพ้องรูปก็คือเขียนเหมือนกันนะครับ แต่อ่านต่างกันความหมายต่างกันนะครับ คำที่สองครับคำที่สองอ่านพร้อมกันนะครับ สเหมา อ่านว่าสเหมา สะเหมาอ่านว่าสะเหมานะครับสะเหมาหมายถึง ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ มีลักษณะคล้ายต้นกระบองเพชรนะครับ แต่มี รูปร่างที่แบนกว่านะคำที่สองครับเสมาอ่านว่าเสมา เสมาอ่านว่าเสมา เสมาก็คือใบเสมานะครับ เป็นที่ปักเขตแดนของวัดนะถ้าสมมุติว่านักเรียนไปวัดพุทธนะครับ จะเห็นใบเสมาอยู่นะครับ นั่นเป็นสัญลักษณ์ว่า วัดแห่งนี้เป็นวัดในพระพุทธศาสนานะครับ คำที่สามครับคำที่สาม ขะแมอ่านว่า ขะแม ขะแมอ่านว่าขะแม ขะแมเนี่ยแปลว่า ชนชาติกัมพูชานะครับ เป็นชื่อเรียกชาวกัมพูชานะเรียกอีกอย่างนะว่าชาวขแมนะครับ ต่อมานะครับเป็นต้นไม้นะ แขมอ่านว่าแขม แขมอ่านว่าแขมนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้นะลักษณะคล้ายต้นหญ้านะครับ มีดอกสีขาวนะเป็นปุยๆอย่างนี้เลย เรียกว่า ต้นแขมนะครับ ต้นแขม ถ้าที่ไหนมี ต้นแขมเยอะๆก็จะเรียกว่าหนองแขมนะครับเป็นบริเวณหนองนะครับหนองน้ำที่มีต้นแขมขึ้นก็เรียกว่าหนองแขมนะครับ ถ้าเป็นป่าที่มีต้นแขมเยอะก็เรียกว่าป่าแขมนะ คำต่อมานะครับ คำแรกนะครับ สะอ่านว่าสะ สะอ่านว่าสะ ทำไมไม่อ่านว่าสระ เพราะ เรียนไปแล้วนะครับสรสรเป็นคำ ควบกล้ำไม่แท้นะครับรอเรือก็เลยไม่ได้ออกเสียงนะ ก็เลยออกเสียงแค่สอเสืออย่างเดียวก็สะก็เลยอ่านว่าสะนะครับ คำที่สองนะสระนะครับสระ อ่านว่า สระ สระอ่านว่าสระ สระก็คือเสียงในภาษาไทยนะครับ เป็นเสียงสระนะเสียงหนึ่งเสียงในภาษาไทยนะภาษาไทยมีทั้งหมด3เสียงคือเสียง พยัญชนะเสียงสระแล้วก็เสียงวรรณยุกต์นะครับ ต่อมานะครับคำแรกมีคนเยอะๆนะครับแห่ แห่อะไรสักอย่างไปนะครับ เรียกว่าแห่แหนนะแห่แหน แห่แหน อ่านว่าแห่แหนอ่านพร้อมกันนะครับแห่แหนอ่านว่าแห่แหน ทีนี้คำที่สองนะครับคำที่สองก็คือเป็นพืชชนิดหนึ่งที่อยู่ในน้ำนะครับ เรียกว่า แหนนะ เรียกว่าแหนนะครับอยู่ในน้ำนะ อ่านพร้อมกันนะครับแหนอ่านว่าแหนแหนอ่านว่าแหนนักเรียนจะสังเกตว่าคำว่าแหนกับคำว่าแหนเนี่ยเขียนเหมือนกันนะครับแต่เราก็ต้อง ดูด้วยนะครับว่าคำที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ย มันเป็นคำอะไรนะอย่างเช่นคำว่า ถ้าสมมุติมีคนบอกว่าวันนั้นผมไปเห็นคนแห่แหนอะไรกันไปก็ไม่รู้อย่างเงี้ยครับ ก็ให้อ่านว่าแหนนะถ้าสมมุติมีคำว่าแห่หรือว่าเจอคนที่ไปเยอะๆนะครับ ให้อ่านว่าแหนแต่ถ้าสมมุติบอกว่าต้นนะครับไปหนองน้ำแล้วเจอต้นแหนนะครับ ก็อ่านว่าแหนนะถ้าพูดถึงหนองน้ำแล้วพูดถึงต้นไม้อ่านว่าแหนนะครับอันนี้คือคำพ้องรูปเขียนเหมือนกันแต่อ่านต่างกันนะครับ ทีนี้ต่อมาคำพ้องเสียงนะคำพ้องเสียงเป็นคำที่ อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าเขียนต่างกันนะครับ แล้วก็มีความหมายต่างกันด้วยนะออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันและมีความหมายเหมือนกันนะอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับคำแรกนะ คำแรกสวัสดีวันศุกร์ขอให้เช้าวันนี้มีแต่สิ่งดีๆนะครับ สังเกตตรงคำว่าวันศุกร์นะครับวันศุกร์เนี่ยสะกดด้วย สอศาลาสระอุกอไก่รอเรือการันนะครับอ่านว่าศุกร์นะ อ่านพร้อมกันนะครับศุกร์อ่านว่าศุกร์ศุกร์อ่านว่าศุกร์ ซึ่งถ้าศุกร์ที่สะกดแบบนี้นะครับแปลว่าวัน ที่อยู่ในอาทิตย์นะครับวันที่อยู่ในสัปดาห์นะ คือวันศุกร์นะครับ ต่อมานะศุกร์สอเสือสระอุขอไข่นะครับศุกร์สอเสือสระอุขอไข่อ่านว่าศุกร์อ่านพร้อมกันนะครับศุกร์อ่านว่าศุกร์ ศุกร์อ่านว่าศุกร์แต่ถ้าสะกดแบบนี้นะครับแปลว่าความสุข ก็คือการมีความสุขนะครับร่าเริงแจ่มใสยิ้มนะครับยิ้มหัวเราะนะ อันนี้คือความสุขนะครับอ่านออกเสียงเหมือนกันทั้งคู่ออกเสียงว่าสุขนะแต่ความหมายไม่เหมือนกันนะสะกดไม่เหมือนกันนะอันหนึ่งสอสลาสระอุ กอไก่รอเรือการันอีกอันหนึ่งสอเสือสระอุขอไข่นะครับ คำต่อไป อ่านพร้อมกันนะครับบาทอ่านว่าบาท บาทอ่านว่าบาท บอใบไม้นะครับสระอาทอทหารนะครับอันนี้ก็คือบาทบาทที่แปลว่าเงินนะครับเงินบาทนะเงินบาทเงินมีหน่วยเป็นบาทนะครับเงินสกุลเงินของไทยนะเป็นบาทนะ อันที่สองนะครับบออาดอนะครับอ่านว่าบาทบาทอ่านว่าบาท บาทอ่านว่าบาททีนี้ถ้าสมมุติว่ามีดอเด็กสะกดนะครับ มันจะหมายถึงบาดแผลนะครับหรือว่าการที่นักเรียนโดนกระดาษบาดนะ มีดบาดนะครับ ก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดแผลนะจะใช้ดอเด็กสะกดนะครับออกเสียงเหมือนกันคือออกเสียงว่าบาดแต่สะกดไม่เหมือนกันนะครับความหมายไม่เหมือนกันนะอันนี้คือคำพ้องเสียง ต่อมานะครับต่อมา คำแรก ย่าอ่านว่าย่า ย่าอ่านว่าย่า ย่านะครับย่าที่สะกดด้วยหอหีบยอผู้หญิงสระอาไม่โทนะ อ่านว่าหญ้านะครับแปลว่าพืชที่เขียวๆนะครับที่อยู่บริเวณบ้านเรานะเรียกว่าหญ้านะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ยอยักษ์สระอาไม่เอกนะครับอ่านพร้อมกันหญ้าอ่านว่าหญ้า หญ้าอ่านว่าหญ้านะครับหญ้านะครับหญ้า คำที่สองเนี่ยที่เป็นยอยักษ์สระอาไม่เอกเนี่ยก็คือผู้หญิงนะครับผู้หญิงที่มีอายุเยอะแล้วนะครับอยู่ในครอบครัวเรานะหรือว่าอาจจะอยู่อีกบ้านหนึ่งนะครับแต่มีสถานะคือเป็น แม่ของพ่อเรานะครับ เป็นเมียของปู่นะครับอันนี้เรียกว่าย่านะ ต่อมาครับ รถนะครับรอดอรออุดอนะครับรออุดอรถนะรถอ่านว่ารถ รถอ่านว่ารถนะครับรถคำแรกนะที่มีดอเด็กสะกดนะครับรถคำนี้หมายถึงการ ทำให้ของเหลวนะครับไหลลงไปนะอย่างเช่นรดน้ำนะครับรดน้ำต้นไม้นะ ทีนี้คำที่สองนะครับรถที่มี ถอถุงสะกดนะรอ โอถอนะครับรอโอถอรถนะ รถอ่านว่ารถ อ่านพร้อมกันนะครับรถอ่านว่ารถ ทั้งสองคำเนี่ยออกเสียงเหมือนกันเพราะว่าเป็นคำพ้องเสียงนะครับแต่สะกดไม่เหมือนกัน รถคำที่สองเนี่ยหมายความว่าเป็นยานพาหนะนะครับยานพาหนะก็คือรถยนต์รถมอไซค์นะครับรถบัสรถเมล์รถไฟอย่างนี้นะครับเป็นยานพาหนะนะถ้าเป็นถอถุงนะครับแต่ถ้าเป็นดอเด็กหมายถึงการรดการทำให้น้ำมันไหลลงนะครับ รดน้ำต้นไม้นะ เอาน้ำรดไฟอย่างนี้ นะครับ ต่อมานะต่อมา คำแรกนะครับ จอไม้หันอากาศนอหนูทอทหารรอเรือกรันนะครับจออะนอทอรอกรันนะอ่านว่าจันนะครับ จันอ่านว่าจัน จันอ่านว่าจันหมายถึง ดวงจันทร์นะครับจันทรอกรันหมายถึงดวงจันทร์หรือว่า อาจจะหมายถึงวันจันทร์ด้วยนะครับเพราะว่าวันจันทร์ก็เขียนทรอกรันเหมือนกันนะ ส่วนคำที่สองนะครับจอไม้หันอากาศนอหนูทอทหารนอหนูกรัน จออะนอทอนอกรัน อ่านว่าจันนะครับจันอ่านว่าจัน จันอ่านว่าจันนะซึ่งจันที่มีทอทหารนอหนูกรันเนี่ยก็คือ ดอกจันนะครับดอกจันก็คือสิ่งที่เขาเอาไว้วางเพื่อแสดงความไว้อาลัยในงานศพนะดอกจันหรือว่าต้นจันนะครับ แต่ในภาพเนี้ยที่ครูเอามาให้ดูก็คือลูกจันนะลูกจันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับมีกลิ่นหอมนะ อันนี้คือคำพ้องเสียงนะครับออกเสียงเหมือนกันออกว่าจันเหมือนกันแต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันแล้วก็ความหมายไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับ3ข้อนะให้นักเรียน นำเอาคำที่อยู่ด้านบนนะครับลงมาเติม ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคำแรกคือคำว่าอะไรครับอ่านพร้อมกันนะครับ สุข สัตว์ หญ้า สุขหญ้าสัตว์ ข้อแรกนะครับพี่มีความอะไรเอ่ยพี่มีความสุขนะเมื่อถึงวัน อะไรครับวัน ศุกร์ นักเรียนที่ตอบถูกเก่งมากนะครับ ข้อที่2คุณอะไรครับคุณสัตว์ไม่คุณย่านะครับคุณย่านะสั่งให้คนสวนตัดอะไรครับตัด หญ้าในสนามนะครับ ข้อที่3นะสุนัขเป็นอะไรครับเป็นสัตว์นะสัตว์ตวนะครับสัตว์ตวกรันนะที่มีความซื่ออะไรครับซื่อสัตย์นะสัตว์ตยกรันนะครับต่อเจ้าของนะ อันนี้คือคำพ้องเสียงนะครับออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าเขียน ต่างกันแล้วก็ความหมายไม่เหมือนกันนะ หลังจากเมื่อกี้เรียนเสร็จไปแล้วนะครับครูจะมีแบบทดสอบนะ มาให้นักเรียนฝึกทำลองดูนะครับข้อแรกประโยคใดมีคำพ้องรูปนะครับ ตัวเลือกที่1นะครับกอไก่ผู้เฒ่ากำลังเขี่ยขี้เถ้านะครับ ขอไข่ เพลา รถหลุดตอน เพลาพบค่ำ คอควายนะครับทุกวันพุธแม่จะเก็บดอกพุธไปขายคือคำว่าพุธกับคำว่า พุธนะครับ งองูน้อง ถูกเศษแก้วบาดในขณะที่เก็บเหรียญบาทบนพื้นนะคำว่าบาท กับคำว่าบาททีนี้ ประโยคนะครับที่ คำถามนะครับก็คือประโยคใดมีคำพ้องรูปคำพ้องรูปคือคำที่มีรูป เหมือนกันแต่ออกเสียง ต่างกันความหมายต่างกันนะครับ รูปเหมือนกันก็คือเขียนสะกดเหมือนกันออกเสียงต่างกันความหมายต่างกันทีนี้คำว่าเท่ากับเท่าเหมือนกันไหมเอ่ย เท่ากับเท่า คำว่าเท่ากับเท่าไม่เหมือนนะครับเพราะว่าเท่าตัวนี้เป็น ทอผู้เท่าไม้เอกนะครับส่วนเท่าตัวนี้เป็น ผอถุงไม้โทนะครับ อะไรเอ่ยอะไรที่เหมือนกันเขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกันก็คือคำว่า เพลา กับ เพลานะครับเพลากับเพลาสระเอพอพานลอลิงสระอานะนอกนั้นจะออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าอ่านไม่เหมือนกันนะครับพุธ สะกดไม่เหมือนกันตัวหนึ่งทอ ธง ดอกพุธเป็นดอเด็กนะวันพุธเป็นทอธงดอกพุธเป็นดอเด็กนะ แก้วบาทนะครับเศษแก้วบาทบาทบาทที่หมายถึงการทำให้เกิดบาดแผลดอเด็ก กับเหรียญบาทนะ เหรียญบาททอทหารนะครับฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ อันนี้ไม่ได้อันนี้ คำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่นะครับขอไข่ นะ ข้อต่อไปนะครับข้อต่อไป ข้อที่2ประโยคต่อไปนี้มีคำพ้องเสียงกี่คำนะครับประโยคต่อไปนี้มีคำพ้องเสียงกี่คำสังเกตตรงคำว่าคำพ้องเสียงนะ คำพ้องเสียงกี่คำนะ อ่านพร้อมกันนะครับเพลาเย็นเขารดน้ำต้นไม้ก่อนขับรถไปชิมอาหารรสอร่อย คำพ้องเสียงคือคำที่เขียนไม่เหมือนกันแต่มีเสียงเหมือนกันนะครับความหมายต่างกันนะคำแรกคือคำว่า รถ รถ ต่อมาคำว่าขับรถนะรถอันแรกคือ รถที่หมายถึงรดน้ำต้นไม้นะครับเทของเหลวรถที่2คือ ยานพาหนะนะครับไปชิมอาหารแล้วก็รสที่สะกดด้วยสอเสือคือรสชาตินะ แสดงว่าประโยคนี้มีคำพ้องเสียงกี่คำครับมี3คำนะครับนักเรียนที่ตอบถูกเก่งมากนะครับ ต่อมานะครับคำในข้อใดเขียนไม่ถูกต้องคำในข้อใดเขียน ไม่ถูกต้อง ทั้งหมดเนี่ยคือคำพ้องเสียงคำว่าสุขนะกอไก่ความสุขขอไข่อาหารสุขขอควายมะม่วงสุกงองูวันศุกร์ อะไรเอ่ยความสุขสุขสอเสือสระอุขอไข่ถูกไหมถูก ถูกนะครับ ขอไข่ สุกกอไก่นะครับสออุกอ ถูกไหม ถูกวันศุกร์ วันศุกร์ถูกไหมครับสอสลาสระอุกอไก่รอเรือกระดันถูกนะครับ ที่เขียนไม่ถูกก็คือคำว่าสุก มะม่วงสุกนะครับอาการสุกของมะม่วงหรือสุกของผลไม้ต่างๆนะเขียนก็คือสอเสือ สระอุ แล้วก็ กอไก่นะครับ ไม่ใช่ขอไข่นะ นักเรียนที่ตอบข้อคอควายนะครับ เก่งมากนะ วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ หากครูมีข้อผิดพลาดประการใดนะที่อยู่ในคลิปการสอนนี้ครูก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และครูก็จะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ เนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะครับ อย่าลืม ล้างมือนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยเมื่อออกไปที่สาธารณะช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านนะครับ ในเวลาที่ว่างนะ วันนี้ครูก็ขอ สวัสดีครับ